รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการมาสกี้ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะยินดีนำเสนอเพราะว่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ลูกหลานเนอะคนใกล้ตัวเรา
โอ้ นี่ แม่
อืม
อุ้ยฮะ
แฟนหนูเองจีบอยู่
ไอ้แจ็คนะแจ็คเป็นคนเจ้าชู้มากรู้ไหม
อะไรเรื่อง ทำไมพ่อ
ฉันเห็นว่าใครสวยนี่แกจีบหมดเลย
อ่ะผมเจอแมวพ่อผมยังจีบเลยแมวสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังงงอยู่เลยว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นใครใกล้ตัวเราอะไรยังไง
ใกล้ตัวเราไงก็โอ้โหก็
ลูกหลาน
ลูกหลานนะลูกหลาน
ก็เหมือนลูกอีกคนหนึ่ง
พ่อเขาก็เป็นเพื่อนฝูงเราไง
เพื่อนฉันก็มีแต่เยคนเดียวเท่านั้นเนี่ยคนอื่นไม่มีหรอก
นั่นไง
ลูกเยเหรอเนี่ย
เออ
เออวันนี้เขาจะสลัดคราบ
เหรอ
การเป็นนางเอกลิเกจะมาร้องเพลงให้เราฟัง
น้องแป้งมาเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นมาสกียินดีต้อนรับน้องแป
แป้ง้มิตร
งมิตรชัย
ใจฉันมันอ่อนแออยากจะเผยความในใจแต่กลัวว่ามันจะง่ายไปเลยต้องคอยหลบตามันต้องมีลวดลายแต่ไม่เชิงมากมายให้ไว จะเลือกอะไรก็รีบมา เออ หู ไม่มีเจ้าของหรือคะมาจ้องตาทำไมจ๊ะก็เห็นมาหลายวันละแบบนี้บ่อยๆไม่ดีนะหน้าตาก็ดีผิวพรรณก็ดีจ้องกันอย่างนี้ตั้งใจมาจีบหรือเปล่า เออ ใจก็ชอบเธออยู่นะเออแต่ถ้าเผยมันออกไป ก็กลัวไม่ งามเพราะเจอเพียงไม่นานฉันเป็นผู้หญิงระวังท่าทางแต่ฉันก็ยังไม่อยากขึ้นคาน ใจฉันมันอ่อนแออยากจะเผยความในใจแต่กลัวว่ามันจะง่ายไปเลยต้องคอยหลบตามันต้องมีลวดลายแต่ไม่เชิงมากมายให้ไว ใจฉันมันอ่อนแออ อยากจะเผยความในใจแต่กลัวว่ามันจะง่ายไปเลยต้องคอยหลบตามันต้องมีลวดลายแต่ไม่เชิงมากมายให้ไว จะเลิกเลยก็รีบมา
โอ้ย
สุดยอดมากเลยน้อง
น่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
แป้ง
เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องแป้ง
เพลงที่จบไปชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าไว้เชิงค่ะ
ไว้เชิงนะครับเป็นการร้องที่เรียกว่านำวิธีการร้องแบบกึ่งๆระหว่างลูกทุ่งลิเกอะไรเอามาใช้กับเพลงป๊อปที่เป็นแนวใหม่ๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
เสียงดีร้องดีกว่าคุณพ่อเยอะเลยอ่ะ
เสียงลูก
เออไม่ไม่ชอบอ่ะชอบมากคือถึงแม้ว่าจะดนตรีจะเป็นฝรั่ง
ค่ะ
นะแต่ความรู้สึกของเราก็คือ
สำเนียงหางเสียง
ทุกอย่างเป็นไทยหมดเลยอ่ะ
ก็ยังออกลูกทุ่งลูกทุ่งบ้าง
ใช่ค่ะใช่
อืม
เป็นซิงเกิลแรกเลยหรือเปล่าลูก
อันนี้เป็นซิงเกิลแรกเลยค่ะ
ว้าวเป็นยังไงบ้างผลตอบรับ
ก็โอเคนะเป็นเพลงเป็นเพลงแรกแต่ว่าหนูว่าไม่ค่อยคาดหวังแต่พ่อจะคาดหวังมาก
เหรอเหรอเหรอ
พ่อเป็นคนจัดการให้หรือว่าหนูจัดการเองหาเอง
ไม่พ่อจัดหมดแล้ว
ใช่
พ่อจัดหมดเลยเหรอ
พ่อน่ะไปฟังไปฟังสงกรานต์มาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เอ
อ
อ
ใช่
่าสงกรานต์รังสรรค์เขาไปฟังเขาได้ยินเขาบอกว่าเฮ้ย
จะให้ลูก
ขอให้ลูกสาวได้ไหมเพลงนี้
แบบทำนองเอ่อทำนองนี้
อ๋อ
เออแล้วเขาก็ไปตื้ออยู่สงกรานต์ก็ถึงโทรมาหาเอ
อืม
อนุญาตให้ดีใจใหญ่เลยให้ลูกเพลงนี้เหมาะ
เหมือน
เหมาะมากท่านผู้ชม
ใช่
อืม
แฟนๆรายการนะไปลองไปไป
ไม่ไม่ใช่
ฟังบ่อยๆเพราะจังเลยสนับสนุน
พ่อชอบไม่ใช่พ่อชอบอย่างเดียวหนูต้องชอบด้วยนะ
หนูชอบค่ะหนูชอบชอบเพราะว่า
หนูชอบไหม
อย่าไปตามใจพ่อนักลูก
มัน
เออ
ใช่เออเราต้องเป็นตุงตัวเอง
ลุงลงฟังลองถามครูเพลงเลย
เออ
ลุงลงฟังแล้วเป็นไง
อะเดี๋ยวใช้คำว่าอะไรนะ
ครูเพลงนี่คุณลุงลงครับ
ครูเพลง
ครูเพลง
ค่ะ
ครูเพลงครับ
มึงถามครูเพลงเนี่ยเพลงของครูเพลงยังเอาไม่รอดเลยอะ
ลุงลงจัดไป
จากการที่ครูได้ฟังเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบนะ ครูไม่รู้เลยเนื้อมันมีอะไรบ้างลูก
ฟังเอื้อน
ก็ไว้เชิงไงชื่อก็บอกว่าไว้เชิงฉันไม่ได้อ่อยนะยะ
ไว้เชิง
อ๋อ
เหมือนชอบผู้ชายคนนี้แหละแต่ว่าเราก็
อ่า
ไว้เชิงนิดนึงกว่าจะให้
มันแสดงออกมากไม่
เออ
ใช่ใช่ใช
ได้ผู้หญิงไงผู้หญิง่ไทยก็ต้อง
นี่ก็เป็น
ไว้เชิงหน่อย
ลักษณะเขาเหมือนพ่อเขามากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เรียบร้อยออกเรียบร้อยไง
อยากฟังเสียงแบบว่าโดยที่ไม่มีดนตรีอ่ะ
เอื้อนเอื้อนอ่ะท่อนเอื้อนอ่ะ
เออเออเออได้ไหมลูกจ๋านะแม่ฟังนิดหนึ่งลูก
อืม ได้ค่ะเป็นเป็นลิเกละกันค่ะ
ได้ค่ะ
หนูน้องแป้งมิตรชัย ขอกราบไหว้ แฟนจ๋า ลูกสาวพ่อเอ ชัยยา ฝากเสียงลอยมาถึงบ้าน ไม่ต้องรักแป้งมากนัก แต่อยากให้รัก นาน
โอ้ยอ่อนอ่อนอ่อนหน้าดูอ่
ๆขอบคุณค่ะ
เนาะเพราะมาก
า
น่ารักมาก
เลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วแล้วชีวิตจริงอะลูก
มีแฟนหรือยัง
เออ
สเปคเป็นยังไงอะสเปค
มี ค่ะ
คน
ยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่แบบพี่ ยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่แบบพี่
โอ้โห
น้องรอเลย
ไอ้แจ็ค
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
แล้วยังไง
ค่ะ
เอางี้ไหมคุณพ่อ ในวันนี้นะพี่เอไม่มาในรายการ ผมจัดผู้ชายให้น้องแป้ง เอามาให้เลือกสามคนแต่เลือกกลับได้คนเดียว
เราจะมาให้เลือกยังไงอะ
เอางี้ดีกว่าครับในเกมนะครับผมตอบคำถามพิสูจน์ใจนะฮะแต่ให้น้องแป้งเนี่ย
เป็นเกมใช่ไหม
คือแบบว่า
จะไม่เห็นนะ
จะไม่เห็นผู้ชายสามคนให้เลือกคนที่ตอบคำถามถูกใจน้องแป้งมากที่สุดและยังไม่พอถ้าถูกใจปุ๊บถ่ายรูปเอาถ่ายรูปแล้วก็
เออไม่เห็น ถูกใจลูก ถ่ายรูปคู่กัน
ถ่ายรูปคู่กันแล้วก็พากลับบ้านได้เลย
อ่า
ส่งให้เอชยาดู
อ๋อเอาเอาพี่เอ
เออ
เอาพูดง่ายๆนัดบอร์ดนัดบอร์ด
ชยาดู
นัด
อ่
นัดบอร์ดนัดบอร์
บอด
า
ด
อ๋อ
นัดบอร์ดเรียกมาเลยดีกว่า
เอ้ยแจ็คเรียกมาเลย
อ่ะ งั้นเอางี้นะครับขอต้อนรับหนุ่มๆทั้งสามคนเลยครับ
ค่ะ